ทั้งยุโรปและไทยเขามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วครับส่วนประเทศไทยเนี่ยลดเป็นครั้งแรกซึ่งก็ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนไปตามๆกันเลยครับคุณการครับตามสิทธิพื้นฐานนะไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือว่าสิทธิบัตรทองเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับแต่ว่าก็อาจจะอยู่ในขอบข่ายหรือว่าตัวของโรงพยาบาลที่มีการลงทะเบียนไว้ครับ
คนไข้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ย เราอาจจะไม่พบเจอความผิดปกติใดๆเลย แต่ส่วนใหญ่เรามักจะเจอตอนที่เริ่มมีปัญหาแล้วอย่างเช่นผู้สูงอายุเวลาล้มอะครับการล้มอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่ามันทำให้กระดูกเกิดการแตกหักได้ทั้งๆที่โดยปกติมันไม่ควรจะหักในคนที่อายุไม่เยอะสามารถมีภาวะกระดูกพรุนกระดูกบางได้หรือไม่นะครับจริงๆต้องบอกว่าเจอได้เหมือนกัน
และนี่คือ The Advisor EP ที่ 45 ครับ
วันนี้ครับตอกย้ำกันอีกสักรอบนะครับสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าในรอบนี้จะเป็นของในฝั่งยุโรปและไทยครับผม
ใช่แล้วครับ เราจะมาคุยกันว่าตลาดหุ้นไทยเศรษฐกิจไทยขึ้นมาแบบนี้ครับ เราเอายังไงต่อรวมถึงกองทุนที่เราแนะนำให้ลงทุนถ้าท่านอยากจะลงทุนในหุ้นไทยครับ
รวมถึงในช่วงที่2นะครับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าสามารถได้รับความคุ้มครองจากที่ไหนได้บ้างครับ
และในช่วงที่ 3 ครับ เราไปถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาเองนะครับสำหรับความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนวิธีการรักษาและค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการเป็นโรคกระดูกพรุนครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับในสัปดาห์ที่แล้วครับต้องบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยทั้งยุโรปและไทยนะเขามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วครับซึ่งสำหรับยุโรปเนี่ยลดเป็นรอบที่3แล้วนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยลดเป็นครั้งแรกซึ่งก็ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนไปตามๆกันเลยครับคุณการครับ
ฮะ ซึ่งหลาย ๆ คนครับก็คงไม่คิดว่ากนง.เขาจะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้เลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็อย่างที่เราเข้าใจก็คือแบงก์ชาติเขามีการไปเปรยมาแล้วแหละก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาอาจจะเข้ามาแทรกแซงถ้าเงินบาทมันแข็งมากจนเกินไป
ครับ
นะครับแล้วมันคงมี pressure จาก exporter หรือผู้ส่งออกเนี่ยที่มัน pain มาก ๆ จากการที่เงินบาทเขาแข็งนะครับซึ่งการลดดอกเบี้ยในรอบนี้ครับมันเลยทำให้ตลาดหุ้นบวกนะครับแล้วก็bond yield ของไทยเองก็คือปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเร็วเพราะจริงๆการปรับลดครั้งนี้มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดครับบอสครับ
และในอีกมุมหนึ่งนะครับในฝั่งของยุโรปเนี่ยอย่างที่เราได้เปรยไปแล้วแหละว่าทางของ ECB เนี่ยเขาได้ลดอัตราดอกเบี้ยเป็นรอบที่3ในปีนี้แล้วนะครับซึ่งก็เหลืออยู่ที่ 3.25% นะครับหรือว่าลดไปประมาณสัก 3.25% แต่ว่าไอ้ 3.25% นี้เนี่ยมันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับซึ่งมันจะมีทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แล้วก็อัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์ที่ปรับลดลงมาเหมือนกันนะครับซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ยก็อาจจะมาจากเงินเฟ้อนะครับในงวดล่าสุดเลยนะครับที่เขามีการปรับลดลงมาเช่นเดียวกันอยู่ที่ 1.7% year on year นะครับซึ่งในมุมมองของ ECB เนี่ยเขาก็เชื่อว่าตัวของเงินเฟ้อเนี่ยจะทรงตัวอยู่ในระดับที่ประมาณสัก 2% ได้แล้วนะครับในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าการลดอัตราดอกเบี้ยสามารถทำได้แล้วแน่นอนครับว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะยังลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มได้ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยส่อเขาว่ากำลังจะชะลอตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ECB ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในอนาคตนั่นเองครับถามคุณการดีกว่าครับว่าแล้วปกติเนี่ยเวลาที่เขาลดดอกเบี้ยกันเนี่ยประชาชนอย่างเราเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับเมื่อดอกเบี้ยนโยบายนะครับซึ่งออกมาจากทางการหรือว่าผู้คุมระบบการเงินของประเทศนั้นๆนะครับประกาศออกมาว่าดอกเบี้ยนโยบายมันลดนะครับธนาคารพาณิชย์เองเขาก็จะลดดอกเบี้ยตามลงมาไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้นะครับในมุมของประชาชนทั่วไปหรือ
อืม อืม อืม
household เนี่ยภาคครัวเรือนแน่นอนครับดอกเบี้ยที่ฝากก็จะได้น้อยลงนะครับดอกเบี้ยที่กู้ก็จะได้น้อยลงเช่นดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัย
อืม อืม
ซึ่งเป็นสัดส่วนหลักถูกไหมครับก็การกู้บ้านดอกเบี้ยมันก็จะลดลงนะครับการรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ยมันก็จะลดลงมันก็เลยทำให้สภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจมันดูดีขึ้นครับบอสครับ
ใช่แล้วล่ะครับอย่างผมเนี่ยในปีหน้าเนี่ยต้องรีไฟแนนซ์บ้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มเห็นละเริ่มมีความหวังแล้วนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยดอกเบี้ยที่ผมจะได้เนี่ยอาจจะลดลงมาจากปัจจุบันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้นทุนในแต่ละเดือนของเราก็อาจจะลดลงนั่นเองครับในมุมนึงครับในมุมของบริษัทนะครับแน่นอนว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเป็นต้นทุนสำคัญเลยนะครับสำหรับกิจการเพราะว่ากิจการเนี่ยเวลาเขาจะระดมทุนเนาะเขาก็อาจจะออกเป็นหุ้นกู้นะครับซึ่งตัวอัตราดอกเบี้ยนี่แหละนะครับที่จะเป็นต้นทุนของบริษัทยิ่งอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับต้นทุนของบริษัทก็จะลดลงนั่นเองนะครับซึ่งในอีกมุมนึงก็เท่ากับว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ
และในมุมของนักลงทุนอย่างเราเองครับเวลาที่ดอกเบี้ยมันลดนะครับสินทรัพย์ที่ค่อนข้าง
ครับ
safe อย่าง Fixed Income เนี่ยปกติดอกเบี้ยมันก็จะลดตามนะครับคราวนี้ส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนนะครับที่เราคาดหวังได้จากการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นนะครับกับผลตอบแทนที่อ้างอิงกับดอกเบี้ยอย่าง
อืม
Fixed Income เนี่ยมันเริ่มเห็นความต่างถูกไหมครับเพราะว่าไอ้ตัว
อืม
Fixed Income มันจะลดตามพอมันเห็นความต่างปุ๊บครับเงินในส่วนนี้มันก็อาจจะมีการโยกจากสินทรัพย์เสี่ยงต่ำมายังสินทรัพย์เสี่ยงสูงนะครับมันก็เลยทำให้สินทรัพย์อย่างหุ้นนะครับได้รับประโยชน์ไปด้วยจากฟันโฟที่มีโอกาสไหลเข้ามาจากการลงทุนใน Fixed Income นะครับด้วยประเด็นเหล่านี้ครับมันก็เลยทำให้สภาพคล่องในระบบตลาดเงินตลาดทุนมันดูดีขึ้นตามไปด้วยนะครับมันเลยทำให้ตลาดหุ้นสามารถบวกขึ้นมาได้อย่างที่เราเห็นภาพในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบอสครับ
อืม ใช่แล้วล่ะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับเราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับซึ่งในเทปล่าสุดที่เราเคยคุยกันถึงตลาดหุ้นไทยไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอินเด็กซ์เขาจะอยู่ประมาณสัก 1,200 ปลายๆ 1,300 ต้นๆนะครับซึ่งก็ เราเคยบอกไว้ว่า valuation เนี่ยใกล้ๆกับช่วงโควิดนะครับในสมัยนั้น แล้วตอนนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า valuation ปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยอาจจะมาดูกันก่อนครับว่าแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเศรษฐกิจเป็นยังไงกันบ้างครับคุณการครับ
ถ้ามาดูเศรษฐกิจไทยในมุมของ GDP กันก่อนนะครับ ก็จะเห็นภาพว่าจริงๆ แล้วเราเห็น development ของ GDP บ้านเราเนี่ยดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งแต่ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 แล้วนะครับ ปีที่แล้วปี 2023 เนี่ยเราจบที่ 1.9%ปีนี้นะครับ ถ้าดูทรงเป็นแบบนี้ และคิดว่าปลายปีเรายังคงเห็นภาพการเติบโตระดับแบบนี้นะครับปีนี้เราน่าจะจบ
ครับ
2.5%ได้ แล้วปีหน้าปี 2025 เนี่ยก็มีโอกาสที่ GDP บ้านเรานะครับจะสามารถเติบโตได้ราวๆสัก 3%ครับบอสครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ซึ่งตัวเลขที่เราโชว์อยู่ในจอนะตอนนี้เนี่ยเราดูมาว่านักวิเคราะห์ทั้งตลาดเนี่ยเขามองเศรษฐกิจไทยว่ายังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็อย่างที่คุณการบอกเลยนะครับว่าปีหน้าอาจจะโตได้สัก 3% นะครับ เมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นมุมของเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในมุมของการลงทุนนะครับ บริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรเนี่ยจะเติบโตประมาณสัก 12% ในปี 2025 นะครับ แล้วก็อีกประมาณสักเกือบๆ 10% ในช่วงปี 2026 นะครับ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าตัวของบริษัทจดทะเบียนไทยเองเนี่ยยังสามารถเติบโตได้ดีเช่นเดียวกัน มาถึงฝั่งของ valuation กันบ้างนะครับ สะท้อนจากตัว forward PE ratio ของ Set Index เรานี่แหละ ณ ปัจจุบันครับอยู่ที่ประมาณสัก 14.8 เท่า ถามว่ามันแพงไหมนะครับ ค่าเฉลี่ย 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 15.3 15.4 เท่า ก็เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่แพงนะครับ ยังถูกอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณสักลบ 0.5 SD นะครับ ถ้าในกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยเคยลงไปถึงประมาณสัก 13 เท่านะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็คือช่วงที่เราบอกว่าอ่ะใกล้ๆกับช่วงโควิดก่อนหน้านั้นเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยบวกมาแล้วประมาณ100กว่าจุด 200 จุดนะ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังคงไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการลงทุน ซึ่งในช่วงหลังๆมาเนี่ยทั้งแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทั้งกองทุนวายุภักษ์รวมถึงการลดดอกเบี้ยหมาดๆมานี่เลยเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นเนาะที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปได้นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ คือถ้ามองในมุม valuation อย่างเดียวอย่างที่บอสบอกเนี่ย คือตอนนี้เรา discount จากค่าเฉลี่ย 10 ปีอยู่นิดหน่อย
ครับ
นะครับ ซึ่งคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจไทยสามารถ deliver นะครับตัวของการเติบโตทางเศรษฐกิจได้จริงๆ
ครับ
นะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่นักลงทุนต่างประเทศเขาจะกลับหันมามองเรานะครับ และ Index ก็สามารถขึ้นไปเทรด PE ที่เป็นพรีเมียมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเป็นระดับที่เราคาดหวังกันนั่นแหละนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราคงต้องตามดูต่อไปว่าเศรษฐกิจไทยที่เราคาดหวังกันอยู่นะครับ จะเป็นไปได้ตามเป้าหรือเปล่าอย่างที่บอสบอกไปคือปีหน้านะครับ GDP เรา forecast ว่ามีโอกาสจะโตสักราว 3%เนี่ย แล้ว 2026 นะครับก็อาจจะดูไกลไปหน่อยแต่เขาก็มองว่าอ่ะราวๆเดียวกันสัก 3%เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่เราจะคอยติดตาม แล้วก็อัปเดตให้กับนักลงทุนทุกท่านทราบต่อไปครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมและการเนี่ยมาพร้อมกับกองทุนหุ้นไทย ที่นักลงทุนคนไหนเนี่ยสนใจอยากลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยเรามีกองทุนไหนมาแนะนำครับผม
สำหรับกองทุนที่เราหยิบมาแนะนำนะครับแน่นอนคือมันเป็นกองทุนที่ถ้าดูยาวๆนะครับในรอบทศวรรษที่ผ่านมาเขาเองก็เป็นกองทุนที่มี
อืม
performance เป็นอันดับต้นๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาครับบอสครับมันเป็นกองทุนที่ผลตอบแทนโดดเด่นมากจริงๆครับกองทุนนั้นที่เรากำลังพูดถึงคือ
อืม
Tisco Strategic Fund หรือว่า TSF นั่นเองนะครับซึ่งลักษณะกองนี้ครับ Fund Manager เขา Active มากนะครับในการปรับสัดส่วนการลงทุนนะครับและการเลือกหุ้นที่แบบมีโอกาสในการเติบโตที่ชัดเจนมากจริงๆนะครับถ้าไปดูน้ำหนักการลงทุนของกองทุนใน
อืม
Top Holding ปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่า
ครับ
Fund Manager เขากล้าใส่น้ำหนักไปในหุ้นแต่ละตัวที่เขาค่อนข้างมั่นใจนะครับถ้าเพดานมันคือตัวละ 10% นะครับกองนี้
อืม
Top 5 เนี่ยถือ 3 ตัวแรกเนี่ยตัวละประมาณ 9% นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เราเห็นพัฒนาการที่ค่อนข้างดีของทั้งราคาแล้วก็การเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็น GULF นะครับ
อืม
COM7
ครับ
นะครับ CPALL ธนาคารกสิกรไทยอย่างเงี้ยมันเป็นหุ้นที่เราเห็นภาพการเติบโตที่ค่อนข้างชัดในมุมของราคานะครับแล้วก็สะท้อนมาที่ผลตอบแทนแล้วกันครับถ้าเทียบกับ Set Index Total Return แล้วกันครับในรอบ
อืม
3 เดือนที่ผ่านมาครับ TSF ทำ Return ไปได้ราวๆ 18% นะครับถ้าดูที่ Set นะครับ Set Index เราเองครับทำผลตอบแทนได้เพียง
ครับ
13% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ add on จากฝีมือ Fund Manager ของกองทุนเนี่ยคือ 5% Alpha ครับบอสครับ
ใช่แล้วล่ะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเคยติดตามกองทุนนี้มาเนี่ยเขาจะลงทุนหุ้นอยู่ประมาณสัก 20-25 ตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นหุ้นกลางหุ้นใหญ่หรือหุ้นเล็กนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าตัว Fund Manager เองเนี่ยมีความยืดหยุ่นหรือว่าคล่องตัวในการบริหารพอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ากองทุน TSF เนี่ยจะเป็นกองทุนติดดาวของใครหลายๆคนนะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนในหุ้นไทยรวมถึงในมุมมองของเราสองคนด้วยครับ
ใช่ครับท่านสามารถซื้อกองทุนที่เราแนะนำไปได้แบบง่ายๆนะครับเพียงแค่เข้าไปใน Application TISCO My Wealth นะครับสามารถซื้อกองทุนนี้ได้แค่เพียงไม่กี่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าท่านใดไม่คุ้นกับ
อืม
Application และการซื้อกองทุนผ่านมือถือนะครับสามารถเข้ามาเจอเจ้าหน้าที่ของธนาคาร Tisco ได้ทุกสาขาเลยครับหากท่านใดชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับ
ในช่วงถัดไปครับปัจจุบันเนี่ยคนป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยเพิ่มขึ้นทั่วโลกแล้วคนที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองจากอะไรบ้างช่วงหน้ามีคำตอบครับ คุณการครับรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยไปเจอสถิติตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับนั่นก็คือสถิติของคนที่ป่วยซึมเศร้าทั่วโลกครับ ทั่วโลกเราเนี่ยมีประชากรประมาณสัก 7,600 ล้านคนครับเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยประมาณสัก300ล้านคนเลยครับคุณการ
ครับ โหถ้าคิดราวๆก็ 5%
ใช่ครับในมุมของประเทศไทยเองครับด้วยประชากรประมาณสัก70ล้านคนเนี่ยมีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าประมาณสัก 1.5 ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณสัก 2.2% ซึ่งโรคซึมเศร้านี้เองล่ะครับที่เป็นสาเหตุสำคัญของการจบชีวิตตัวเองของคนไทยที่เฉลี่ยแล้วเนี่ยปัจจุบันประมาณปีละ 4,000 คนต่อปีครับ
ซึ่งถ้ามาดูตัวเลขนี้จริงๆก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับการที่เขาเลือกที่จะจบชีวิตลง
อืม
ซึ่งถือว่าตัวเลขเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราเลยอาจจะเอามาเล่าทุกท่านฟังว่าสาเหตุของการเกิดโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับแล้วมันต่างจากโรคจิตเวชอื่นๆหรือเปล่านะครับก็ถ้ามาคุยกันถึงเรื่องโรคซึมเศร้าหรือว่า depression จริงๆเนี่ยจริงๆแล้วครับคำอธิบายนะครับที่เราไปหาข้อมูลกันมาก็คือมันอาจจะเกิดจากความผิดปกติด้านอารมณ์นะครับที่ทำให้เราเกิดภาวะเศร้าภาวะหดหู่นะครับภาวะว่างเปล่าเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เป็นความผิดปกติของสารสื่อประสาทซึ่งมันอาจจะไม่สมดุลกันในร่างกายเรานะครับเลยทำให้ความรู้สึกหรืออารมณ์เราเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงแล้วทำให้เรารู้สึกเศร้ารู้สึกหดหู่ขึ้นมาแบบไม่รู้สาเหตุจริงๆว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับคราวนี้มันก็มีการโยงด้วยว่าเอ้ยเอาแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นโรคจิตหรือเปล่ามันเป็นโรคจิตเวชหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีความต่างกันอยู่นะครับสำหรับโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคจิตเวชนะครับถ้าเป็นโรคจิตเวชเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากการที่
อืม อืม
เป็นการรับรู้แบบผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะครับอาจจะแบ่งประเภทเป็น
อืม
2-3 ประเภทหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอประสาทหลอนนั่นคือ สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆอ่ะแต่เราคิดว่ามันเกิดขึ้นเช่นเราอาจจะเห็นภาพที่ไม่มีอยู่จริงได้ยินเสียงที่ไม่มีอยู่จริง
อืม ครับ ครับ
หรือว่า
<laughs> ครับ
<laughs> อีกประเภทหนึ่งนะครับเราเรียกว่าอาการหลงผิดนะครับหลงผิดก็คือเราอาจจะ คิดว่ามีคนอื่นตามเราอยู่นะครับคิดว่ามีคนอื่นแอบมองเราอยู่แต่จริงๆมันไม่มีนะครับก็คือเราคิดแบบไม่สมเหตุสมผลนะครับคิดแบบไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่ภาวะซึมเศร้ามันจะเป็นคนละแบบไงภาวะซึมเศร้ามันจะเป็นความผิดปกติทางด้านอารมณ์ซึ่งเกิดจากสารสื่อประสาทที่ทำงานผิดพลาดนะครับทำให้อารมณ์สมดุลในร่างกายเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับทำให้เรารู้สึกเศร้ายาวนานไปหน่อยนะครับบอสครับ
ใช่ครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้ามีคนใกล้ชิดที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะคิดว่าอ่ะพูดให้กำลังใจเขาหรือว่าคอยอยู่เป็นเพื่อนเขาคอยพูดคุยกับเขาเนี่ยแค่นี้ก็หายแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะช่วยได้บางส่วนแต่ว่าจำเป็นนะครับผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับยาหรือว่าการบำบัดนะครับเพื่อจะรักษาโรคซึมเศร้านั่นเองนะครับมาถึงหัวข้อสำคัญของเราในวันนี้ดีกว่าว่าแล้วถ้าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองจากอะไรบ้างนะครับซึ่งก็ในหลายๆเทปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดไปหลายอย่างเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวัสดิการตัวของประกันสังคมตัวของประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีการได้แตะเรื่องนี้เนี่ยไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับเรื่องโรคซึมเศร้าโดยเฉพาะเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามสิทธิพื้นฐานนะไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือว่าสิทธิบัตรทองเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับแต่ว่าก็อาจจะอยู่ในขอบข่ายหรือว่าตัวของโรงพยาบาลที่มีการลงทะเบียนไว้ครับ
ใช่แล้วครับถ้ามาดูประกันของฝั่งเอกชนกันบ้างนะครับก็คือภาคที่เราสมัครใจเดินเข้าไปสมัครเองนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพนะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าถ้ามันเป็นในมุมของประกันชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
เนื่องจากโรคซึมเศร้ามันสามารถที่จะ นำไปสู่การจบชีวิตลงได้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องไปศึกษารายละเอียดของกรมธรรม์ดีๆนิดนึงนะครับแต่โดยปกติแล้วครับถ้ามาดูของเรื่องประกันชีวิตเป็นหลัก
อืม ครับ
นะครับถ้าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการเป็นโรคซึมเศร้านะครับภายในช่วงปี2ปีแรกเนี่ยประกันบางกรมธรรม์อาจจะไม่คุ้มครองซึ่งส่วนใหญ่แหละเขามักจะไม่คุ้มครองนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิน2ปีขึ้นไปแล้วนะครับแล้วคุณเกิดตัดสินใจจบชีวิตลงจากสาเหตุสำคัญคือการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประกันกรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นๆนะครับก็จะคุ้มครองตามปกติครับ
อืม ในฝั่งของประกันสุขภาพกันบ้างนะครับก็ค่อนข้างจะหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของประกันชีวิตเองหรือว่าประกันสุขภาพนะครับซึ่งในฝั่งของประกันสุขภาพเนี่ยเขาก็อาจจะมีเงื่อนไขกันบ้างว่าสำหรับผู้ป่วยนะครับที่เข้าไปรับการรักษาในเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาอาจจะมีการจำกัดจำนวนครั้งนะครับว่ารักษาได้เท่านั้นเท่านี้ครั้งหรือว่าจำกัดวงเงินไว้นะครับว่าสามารถรับการรักษาได้ในวงเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในหลายๆกรมธรรม์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนเขาก็อาจจะไม่ได้ให้ความคุ้มครองหรือว่าไม่ได้อนุมัติประกันเราตั้งแต่แรกนะครับหรือว่าถ้าสมมุติเราป่วยหลังจากที่เราทำประกันไปแล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดต่างๆอย่างที่ได้เล่าไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพก็ตามเนี่ยถ้าเราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าคนใกล้ชิดของเราเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็อาจจะต้องดูเงื่อนไขดีๆนะครับว่าเขาให้ความคุ้มครองไหมหรือว่าคนที่อยากจะทำประกันเพิ่มทำได้หรือเปล่านะครับ
ใช่แล้วครับซึ่งรายละเอียดมันมากมายหลายข้อจริงๆนะครับที่ทุกคนจะต้องไปดูรายละเอียดของกรมธรรม์นั้นๆจริงๆนะครับเพราะโดยวิธีการรักษาของโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คงแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆนะครับหนึ่งก็คือรักษาด้วยยาก็คือยาต้านการซึมเศร้า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็วิธีการรักษาด้วยที่2ก็คือการบำบัด
ครับ
นะครับก็คือไอ้การบำบัดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลายาวนานนิดนึง
อืม
นะครับกรมธรรม์บางกรมธรรม์เนี่ยการรักษาด้วยวิธีการบำบัดระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มครองอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ชัดๆนะครับสำหรับโรคซึมเศร้านิดนึงว่าเอ๊ะบางกรมธรรม์เนี่ยอันไหนคุ้มครองบ้างไม่คุ้มครองบ้างนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วครับไอ้ตัวการคุ้มครองในส่วนของการรักษาด้านจิตเวชเนี่ยมันมักจะไปอยู่ในกรมธรรม์ตัวของประกันสุขภาพที่วงเงินการคุ้มครองสูงหน่อย
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าประกันเองเขาอาจจะกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเลือกที่จะจบชีวิตลงเนี่ยมันอาจจะมีการสูญเสียที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะป้องกันด้วยการให้วงเงินการเข้าไปรักษาคุณหมอด้านจิตเวชไปเลยนะครับว่าคุณสามารถเดินเข้าไปปรึกษาคุณหมอได้นะเพื่อไม่ให้อาการซึมเศร้าที่คุณเป็นเนี่ยมันลุกลามจนไปถึงการเลือกที่จะจบชีวิตลงครับบอสครับและในช่วงถัดไปครับเราจะไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาอธิบายให้เราทราบถึงสาเหตุการเกิดโรคกระดูกพรุนครับว่าเอ๊ะกระดูกพรุนมันคืออะไรเกิดขึ้นมาได้ยังไงวิธีการรักษาคืออะไรและค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับ อืม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เพชรสมุนโกรธผู้อำนวยการศูนย์บริการการแพทย์จากกรุงเทพประกันชีวิตครับ ได้ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆโรคกระดูกพรุนเนี่ยเราเคยได้ยินกันมา ค่อนข้างทั่วไปละเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันมีอีกคำคล้ายๆกันก็คือเป็นกระดูกบางนะครับหรือที่เรียกว่า osteopenia นะครับกระดูกพรุนเนี่ยจะเรียกว่า osteoporosis จริงๆคล้ายๆกัน นะครับเหมือนคำว่าผมขออนุญาตเท้าความก่อนว่าคำว่าโรคกระดูกบางนะครับมันอาจจะเป็นแค่ภาวะที่ของตัวมวลกระดูกเนี่ยมันต่ำกว่าปกติแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นเกิดปัญหาขึ้นมา osteoporosis เนี่ยแปลว่ามันบางมากจนมันอาจจะเกิดปัญหาได้แล้ว นะครับเสร็จทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าจริงๆโรคกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยมันเจอกับใครได้บ้าง ต้องบอกว่าที่เราเจอปัญหาได้เยอะที่สุดเลยนะครับก็คือในกลุ่มของสุภาพสตรีนะครับที่เป็นวัยหลังหมดประจำเดือนนะครับซึ่งเราจะเริ่มเจอปัญหาได้ตั้งแต่อายุประมาณ 60-65 ปีขึ้นไป นะครับขณะที่จริงๆของผู้ชายเนี่ยก็สามารถเจอได้เหมือนกันแต่จะเจอในอายุที่สูงกว่านั้นนะครับอาจจะเจอสักเริ่มประมาณ70อัพอะไรพวกนี้อาจจะเริ่มเจอได้บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ ในช่วงนี้ ช่วงอายุที่เป็นเช่นเป็นสุภาพสตรีวัยหมดประจำเดือนผู้สูงอายุอาจจะต้องเริ่มระมัดระวังแล้วแต่คำถามว่าเอ๊ะจริงๆในคนที่อายุไม่เยอะสามารถมีภาวะกระดูกพรุนกระดูกบางได้หรือไม่นะครับจริงๆต้องบอกว่าเจอได้เหมือนกันแต่ส่วนไหนจะเป็นกลุ่มที่ อาจจะมีปัญหาโรคประจำตัวบางอย่างเช่นอาจจะต้องกินยากดภูมิบางชนิดเป็นประจำทำให้เกิดปัญหาเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบางเพิ่มขึ้นมาได้นะครับแม้ว่าจะอายุยังไม่เยอะก็ตามนะครับ ครับก็สำหรับผู้ป่วยในโรคกระดูก จริงๆถ้าเกิดถามเป็นโรคเนี่ยผมว่าเราอาจจะโฟกัสตรงกระดูกพรุนเลยก็ได้นะครับต้องบอกว่าจริงๆพอเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับมันอาจจะไม่มีอาการให้เราเห็นชัดเจนนะครับเนื่องจากตอนที่มันพรุนเหมือน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น สมมติบ้านเรามีเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นต้น นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้เนี่ยเวลาที่ปลวกขึ้นเนี่ยถ้าขึ้นนิดหน่อยอาจจะเรียกกระดูกบางแต่ถ้าขึ้นเยอะๆจนมันเริ่มมีปัญหาเนี่ยอาจจะเรียกกระดูกพรุนได้นะครับแต่ปัญหา ที่เราเจอเนี่ยเวลาเฟอร์นิเจอร์ไม้มีปลวกขึ้นเรามองไม่เห็นจากภายนอกเราไม่รู้เลยว่าข้างในจริงมันเป็นโพรงหมดแล้วจนกระทั่ง เรา อาจจะเอาไปทุบหรือไปโดนอะไรมันแล้วมันแตกขึ้นมานะครับเมื่อนั้นถึงจะเห็นอาการมัน กระดูกพรุนก็เช่นกันนะครับในคนปกติที่หมายถึงในคนไข้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ย เราอาจจะไม่พบเจอความผิดปกติใดๆเลยนะครับที่เจออย่างมากอาจจะเป็นเรื่องของอย่างเช่นความสูงลดลง เป็นต้นในผู้สูงอายุบางทีเราจะเห็นว่าเราไป วัดส่วนสูงแล้วส่วนสูงมันลดลงอันนี้อาจจะเป็นไซน์หนึ่งที่เจอได้แต่ส่วนใหญ่เรามักจะเจอตอนที่เริ่มมีปัญหาแล้วอย่างเช่นคนไข้มีอาการกระแทก หรือล้มบางอย่างแล้วเกิดกระดูกหักง่ายกว่าคนอื่นเขานะครับอย่างเช่นเราอาจจะ สมมติผู้สูงอายุเวลาล้มครับ การล้มอาจจะไม่ได้รุนแรงมากหมายถึงแบบ แรงกระแทกที่เขา ตกลงไปที่พื้นเนี่ยอาจจะไม่แรงมากแต่ว่ามันทำให้กระดูกเกิดการแตกหักได้ทั้งที่โดยปกติมันไม่ควรจะหัก พวกนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งของตัวกระดูกพรุนเช่นกันแต่จริงๆในกลุ่มของโรคกระดูกพรุนเราแนะนำให้ต้องไปตรวจก่อนที่จะเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับเพราะว่า ผลข้างเคียงที่ร้ายแรงมากอย่างหนึ่งของเวลาที่คนไข้มีภาวะกระดูกพรุนเนี่ยก็คือเรื่องของกระดูกหักโดยเฉพาะกระดูกสะโพกหัก นะครับซึ่งพอกระดูกสะโพกหักเนี่ยต้องบอกว่า อัตราการที่จะติดเตียงหรือเสียชีวิตเนี่ยสูงมากนะครับก็แนะนำว่าอาจจะต้องตรวจก่อนนะครับช่วงอายุที่เราแนะนำให้ตรวจนะครับก็สำหรับในผู้หญิงนะครับอย่างแรกก็คือผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนอายุประมาณ65ปีนะครับตรงนี้เนี่ยเราแนะนำให้ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจ วัดมวลกระดูกนะครับด้วยเครื่องมันจะมีเครื่องมือเฉพาะใช้ในการตรวจนะครับหรือว่า จะมีคนไข้สุภาพสตรีบางกลุ่มเหมือนกันนะครับที่หมดประจำเดือนเร็วเช่นมีการตัดรังไข่ออกนะครับอาจจะมีซีสในรังไข่แล้วก็คุณหมอได้ตัดรังไข่ออกเนี่ยก็นับบวกไปประมาณ15ปีนะครับก็ควรต้องตรวจแล้วอย่างเช่น สมมติผมตัดรังไข่ตอนอายุ40ผมอาจจะบวกไป15ปีก็อายุ55ผมควรต้องไปตรวจตัวมวลกระดูกแล้วนะครับไม่ต้องรอจน65ส่วนผู้ชายเนี่ยอยากให้ตรวจที่อายุ70ปีโดยประมาณ นะครับแต่ว่าถ้าใครมีความเสี่ยงอื่นๆมากกว่านั้นอย่างเช่น มีโรคประจำตัวอย่างที่เรียนไปแล้วข้างต้นนะครับก็อาจจะต้องตรวจก่อนทั้งนี้เนี่ยก็อาจจะลองปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ที่ดูแลอยู่ประจำอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ขออนุญาตเสริมเรื่องของการไปตรวจมวลกระดูกนะครับก็อยากให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลมากกว่านะครับเนื่องจากว่าการไปตรวจกระดูกพรุนที่โรงพยาบาลด้วยเครื่องจริงๆมันคือชื่อเครื่อง DXA นะครับ DEXA Scan นะครับตรงนี้เนี่ยก็มันจะตรวจหลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจที่ข้อมือตรวจที่สะโพกตรวจที่กระดูกหลังเป็นต้นนะครับเพื่อดูว่าเอ๊ะใน3จุดนี้เนี่ยมีกระดูกบางจุดไหนบ้างแล้วคุณหมอเขาจะสามารถเขียนเป็นกราฟออกมาได้ว่าเอ๊ะความรุนแรงของโรคกระดูกพรุนกระดูกบางเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนจำเป็นต้องได้รับยาในการรักษาหรือเปล่านะครับ ได้ครับก็สำหรับภาวะแทรกซ้อนนะครับที่อาจจะเจอได้จากกรณีที่ผู้ป่วยมีเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางนะครับก็ ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงที่สุดเลยนะครับก็คือตัวกระดูกเนี่ยหากเกิดการแตกหักขึ้นมานะครับโดยเฉพาะกระดูกที่สำคัญอย่างเช่นกระดูกสะโพกเป็นต้นนะครับซึ่งต้องเรียนว่าพอกระดูกสะโพกหักเนี่ยผู้ป่วยท่านนั้นอาจจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีก นะครับซึ่งทำให้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปโดยปริยาย นะครับปัญหาที่สำคัญคือพอเป็นคนไข้ติดเตียงแล้วเนี่ยหนึ่งคือไม่สามารถไปทำงานได้ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้แล้วต้องมีคนอื่นมาให้การดูแลตลอดเวลา หลังจากนั้นเนี่ย มันอาจจะมีภาวะของการติดเชื้อเช่น เป็นแผลกดทับเป็นต้นนะครับหรือมีการติดเชื้อบางอย่างจากการที่ ตัวกลายเป็นคนไข้ติดเตียงแล้วตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาผลแทรกซ้อนอื่นๆที่ตามมาได้เช่นกัน นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของภาวะจิตใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอคนไข้มีปัญหาเรื่องกระดูกหักกระดูกแตกพวกนี้มันก็อาจจะมีผลกระทบทางด้านจิตใจด้วยเช่นอาจจะมีความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นต้นหรือว่ามีหลังจากติดเตียงแล้วเนี่ยก็ย่อมส่งผลกับชีวิตเหมือนกันนะครับ สำหรับวิธีการรักษาโรคกระดูกพรุนกระดูกบางนะครับจริงๆต้องบอกว่าวิธีการรักษาในมีได้หลายวิธีนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ไปพบคุณหมอโดยเฉพาะคุณหมออาจจะเป็นคุณหมอโรคกระดูกก็ได้นะครับหรือคุณหมอโรคระบบต่อมไร้ท่อก็อาจจะดูแลเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางได้เช่นกันนะครับการรักษาเนี่ยหนึ่งต้องดูความรุนแรงของตัวโรคก่อนนะครับ ว่าโรคกระดูกพรุนกระดูกบางเราเนี่ยเราอยู่ในระยะไหนนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเช่นตัวมวลกระดูกขนาดเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วนะครับเรื่องของอายุเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆนะครับรวมถึงตัวระดับวิตามินเช่นอาจจะต้องดูเรื่องวิตามินดีในเลือดด้วยนะครับว่าวิตามินดีเราเนี่ยอยู่ในระดับไหน ยาที่คุณหมอให้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ยาที่ช่วยเพิ่มมวลกระดูกก็มีเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นยากลุ่มพวกแคลเซียมวิตามินดีที่ช่วยในการสร้างฟื้นฟูตัวมวลกระดูกนะครับต้องบอกว่าจริงๆตัว กระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ยมัน หลังจากที่รักษาแล้วครับมวลกระดูกสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับแต่มันจะไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เรายังไม่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกบางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้อาจจะต้องดูแลตั้งแต่ตอนที่ยังบางไม่เยอะยังเป็นไม่เยอะนะครับเพื่อให้มันไม่ต่ำเร็วนะครับแต่ว่าเรื่องของความรุนแรงของโรคเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดมันถึงขั้นกระดูกหักแล้วเนี่ยก็การรักษาหนึ่งก็คืออาจจะต้องรักษาตัวกระดูกหักเป็นเรื่องหลักก่อนนะครับว่ากระดูกหลังจากที่เรากระดูกหักเนี่ยก็อาจจะต้องมีการใส่เฝือกดามเหล็กเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูเรื่องของการรักษากระดูกพรุนกระดูกบางต่อไปนะครับ ซึ่งค่ารักษาเนี่ยหลักๆหนึ่งก็อาจจะเป็นค่ารักษาถ้าเกิดว่าเป็นแค่กระดูกพรุนกระดูกบางธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็นไปการไปเจอคุณหมอที่คลินิกผู้ป่วยนอกนะครับเป็น OPD ตรงนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะไม่สูงมาก นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงขั้นจะต้องนอนโรงพยาบาลผ่าตัดเพื่อรักษากระดูกหักแล้วเนี่ยอันนี้ค่าใช้จ่ายจะสูงตามมาแน่นอนนะครับครับสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่นอกเหนือจากค่ารักษาที่เรียนไปนะครับเรื่องของรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในแล้วเนี่ยจริงๆมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่นสมมติกรณีที่แย่ที่สุดเลยเรา กระดูกพรุนเสร็จปุ๊บล้มกระดูกสะโพกหักกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องมีคนดูแลเราที่บ้านนะครับเพราะเราลุกไปเข้าห้องน้ำหาอาหารทานเองไม่ได้ นะครับสองก็คืออาจจะต้องมีการปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยนะครับเช่นอาจจะต้องมีเตียงมีห้องน้ำมี ที่จับราวอะไรพวกนี้เป็นต้นหรือถึงแม้ว่าอาจจะไม่ติดเตียงแต่ว่าการเดินเหินเราจะไม่คล่องเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงบ้านเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคล้ายๆกับผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเลยนะครับที่จะต้องดูแลถ้าเกิดว่าสมมติกรณีที่เราเกิดกระดูกหักและล้มสะโพกหักเป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นอย่างเช่นการ เรื่องของค่ายาค่าเดินทางการไปรักษาเป็นต้นหรือว่าเป็นเรื่องของการรับประทานวิตามินเสริมนะครับเช่นวิตามินดีหรือว่าเป็นพวกกลุ่มแคลเซียมเสริมพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขออนุญาตเสริมตรงเรื่องของแคลเซียมกับวิตามินดีนะครับจริงๆอยากให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปซื้อรับประทานเองนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีหลายแบบหลายขนาดนะครับแล้วก็เรื่องของโดสในการใช้เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยากให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Advisor ใน EP ที่ 45 นี้ครับ
ถ้าท่านใดอยากจะติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามเราได้บนช่องทางโซเชียลมีเดียตามด้านล่างนี้เลยครับ
รวมถึงถ้าท่านไหนนะครับอยากซื้อกองทุนเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับสามารถซื้อกองทุนผ่าน Application TISCO My Wealth ได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและการด้วยนะครับ
EP หน้าเราจะเอาอะไรมาพูดคุยกับทุกท่านอีกอย่าลืมติดตามมันครับสำหรับวันนี้ผมและบอสขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ